Shock Plus Channel
Shock Plus Channel
เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ตรง จากน้าชายของคุณบุ้ง ที่ได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆเมื่อครั้งที่น้าชายนั้น ยังทำอาชีพเป็นคนขับแท็กซี่ เรื่องราวเกิดขึ้น เมื่อช่วงสงกรานต์ปี 2557 เมื่อผมเองได้หยุดงาน และกลับบ้านที่ต่างจังหวัด เพื่อพบปะกับครอบครัว และญาติพี่น้อง แล้วได้พบกับน้าชาย ที่ตอนนั้นข้อไม้ข้อมือ เต็มไปด้วยด้ายและสายสิญจน์ ผูกเต็มแขนไปหมด ก็เลยแซวน้าไปว่า น้าไปทำอะไรมา ไปแต่งงานมาหรือเนี่ยแหม ผูกข้อไม้ข้อมือเต็มไปหมดเลยแต่งงานก็ไม่โทรมาบอกกันนะ น้าแกก็ยิ้ม แล้วตอบกลับผมมาว่า ผูกเรียกขวัญ กูโดนผีหลอกมา ในวันเกิดเหตุ ก่อนสงกรานต์ น้าของผมนั้น แกก็ขับแท็กซี่ วิ่งรับผู้โดยสารทั่วไป วิ่งเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเวลาประมาณสักทุ่มเศษๆก็เลยคิดว่า จะส่งผู้โดยสารเป็นคนสุดท้ายแล้ว ก่อนที่จะกลับมาบ้าน เพื่อที่จะฉลองสงกรานต์ที่ต่างจังหวัด แกก็วิ่งไปส่งผู้โดยสารผู้หญิงคนหนึ่ง แถวแถวสาย3พอส่งเสร็จ ก็ตีรถกลับแถวแถวบรม แล้วก็ได้พบ กับชายชราคนหนึ่ง ยืนถือถุง ยืนอยู่ข้างทาง แล้วโบกรถ ตอนแรกนั้น น้าของผมเองก็คิดว่าจะไม่จอด แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่า เผื่อได้ไปทางเดียวกัน จะได้ประหยัดเวลา ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งงาน พอจอดรถ และกำลังจะถามว่าไปไหน ลุงคนนั้นก็เปิดประตู ขึ้นเข้ามาในรถทันที แล้วก็พูดว่า วิ่งไปทางนครปฐมหน่อย ซึ่งตอนนั้น น้าผมก็ไม่อยากไป แล้วก็บอกคุณลุงไปว่า พอดีผมต้องไปส่งรถครับ เอาน่า ไปส่งลุงหน่อยเถอะ เชื่อสิ เราโชคดีนะ ที่ได้เจอกัน ไปส่งฉันหน่อยเถอะพ่อหนุ่ม ด้วยความที่เห็นใจในคำพูดนั้น และเวลาก็ยังไม่ดึกมาก น้าของผมก็เลยต้องจำใจไปส่งคุณลุงคนนั้น ระหว่างทางน้าของผมก็ถามว่ามันอยู่ไกลไหมครับ เพราะคิดในใจว่าจะต้องรีบวิ่งทำเวลาให้เร็วที่สุด เพราะตอนนี้จิตใจนั้นอยากจะรีบกลับไปฉลองสงกรานต์แล้ว เอ็งขับไปเรื่อยๆนั่นแหละ เดี๋ยวลุงจะบอกเองว่าทางไปทางไหน ที่น้าเล่าให้ฟังนั้น เส้นทาง ผมจำได้คร่าวๆว่าเป็นเส้นนครปฐมไปนครชัยศรี ซึ่งน้าก็ขับไปเรื่อยๆบนเส้นทางนั้น ระหว่างทางการสนทนากันก็ถามคำตอบคำ เมื่อถึงทางเลี้ยวทางแยก คุณลุงถึงจะพูดแล้วบอกเส้นทางเรื่อยๆ จนทางเริ่มมืดเริ่มเปลี่ยว สองข้างทางเริ่มเป็นทุ่งนา จนทำให้น้าของผมเริ่มเอะใจแล้วคิดไปต่างๆนานา แต่เหมือนว่าลุงจะรู้ว่าน้าผมนั้นคิดอะไรอยู่ นี่ถ้าพ่อหนุ่มไม่มาส่งฉันนะ ฉันคงจะกลับมาไม่ได้ ดูสิ ว่าทางมันเปลี่ยวขนาดไหน พอวิ่งมาได้อีกสักระยะ จนถึงสามแยก ลุงก็บอกให้เลี้ยวซ้าย แล้วพูดขึ้นว่า พ่อหนุ่มเห็นไหม ว่าทางเส้นนี้มันเปลี่ยว ขากลับ ถ้าเห็นอะไรหรือใครเรียกเนี่ย ไม่ต้องจอดรับนา แถวนี้เวลานี้ ไม่มีใครเขามาเดินหรอก ระหว่างที่ลุงพูดอยู่ ยังไม่ทันขาดคำน้าของผมก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่งเดินจูงมือเด็กอยู่ ในมือถือของพะรุงพะรัง ขณะเดียวกัน ลุงก็หัวเราะแล้วพูดว่าเอ็งเชื่อหรือยังล่ะ ทำให้ตอนนั้น น้าของผม จากใจ ที่อยากวิ่งรถให้เร็วที่สุดเพื่อกลับบ้าน ใจ เริ่มสั่น และหวาดกลัว พอรถนั้น กำลังจะผ่านป้าคนนี้ไป ป้า ก็ได้ยกมือขึ้น แล้วทำท่าโบกรถ ลุงก็พูดขึ้นอีกว่า อย่าจอดนะพอเลยจุดนั้น ออกมาไม่ไกลนัก ลุงก็นั่งหัวเราะแล้วบอกทาง <laughs> เดี๋ยวเอ็งเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่แหละ ซึ่งพอเลี้ยวเข้ามา ก็จะเป็นถนนเลียบคลอง เอ็งเห็นบ้านข้างหน้าที่เปิดไฟนั้นไหม พอหนุ่ม เข้าไปจอดตรงนั้นเลย ก็เป็นบ้านอยู่ขวามือ ส่วนด้านซ้าย จะเป็นคลอง บ้านนั้น เป็นบ้านลักษณะบ้านไม้ใต้ถุนยกสูง มีชานบ้านและมีหลอดไฟนีออนเปิดไว้เพียงหลอดเดียว ซึ่งในขณะนั้น ก็เหมือนมีงานอะไรสักอย่าง ผู้คน เดินไปเดินมาเต็มบ้านไปหมดพอลุงถึงที่หมายและลงจากรถก็ได้บอกกับน้าของผมว่า พอหนุ่มลงมาก่อนไหม เนี่ย ญาติมากันเต็มเลย ลงมานั่งกินน้ำกินท่ากันก่อน อ๋อคุณลุงครับพอดีผมต้องรีบเอารถไปส่ง แล้วก็จะต้องรีบกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับน้าของผมพูดด้วยความเกรงใจ อย่าปฏิเสธน้ำใจเลยเนี่ย ก็งานบุญเหมือนกัน นานๆ จะมีโอกาสได้เจอกันที ลุงคนนั้นขยันขยอจนน้าของผม ต้องลงไปจนได้ ซึ่งแกก็ไม่รู้จักใครอยู่แล้วเดินไปนั่งลงตรงเก้าอี้หินอ่อนที่หน้าบ้าน นั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวลุง ให้คนเอาน้ำมาให้ แล้วลุง ก็เดินเข้าบ้านไป ระหว่างนั้น น้าของผม ก็ได้สังเกตเห็นว่า คน เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเริ่มทยอยเดินเข้ามาในบ้าน เดินเข้ามา แต่ไม่รู้ไปอยู่ไหนกันหมด มีเสียงผู้คนสนทนากัน แต่ฟังไม่ได้ศัพท์ ทั้งลูกเด็กเล็กแดง ทุกเพศทุกวัย สักพัก ก็มีผู้ชาย ลักษณะไม่ใส่เสื้อ เดินถือขันออกมา แล้วยื่นขันนั้น ให้กับน้าของผม น้าของผมเองก็รับมาแล้วขอบคุณ เอาขัน วางไว้ตรงข้างๆตัว เพราะก็กลัวว่า จะเป็นเหล้าหรือของมึนเมา ขากลับจะต้องขับรถ เดี๋ยวจะเดินทางลำบาก แต่ก็เหมือนว่าผู้ชายคนนั้นจะรู้ ว่าน้าผม คิดอะไรอยู่ เลยพูดออกมาว่า กิน กินเถอะ กินได้ ไม่ใช่เหล้า น้าของผมเองก็เลยจิบจิบดู พอจิบได้สักพัก ก็เริ่มมีอาการผิดปกติ เหมือนคน กำลังง่วง เริ่มรู้สึกเบลอๆ ซึ่งแวบแรกที่น้าผมคิดก็คือ ในน้ำนี้ มีอะไรบางอย่าง ผสมลงมาอย่างแน่นอน คงจะโดนมิจฉาชีพหลอกเข้าให้แล้ว แต่ก็ยังพอมีสติ ที่ได้เห็นว่าตอนนี้ ผู้คน ก็ยังคงเดินเข้ามาเรื่อยๆทำกิจกรรมต่างๆ เหมือนกับมางานบุญอะไรสักอย่าง น้าของผมนั้น ก็พยายาม ที่จะเดินไปที่รถ แต่ลุงคนนั้นที่เป็นผู้โดยสาร ก็เดินเข้ามาจับไหล่ ใจเย็นๆพ่อหนุ่ม นั่งพักก่อน พ่อหนุ่มรู้ไหม ว่าคนเราเนี่ย ตายไปแล้ว ก็ยังมีวิบากกรรมนะ เอ็งเห็นไหม ที่ถือกันมา ที่แบกกันมา มันคือวิบากกรรม ถึงตายแล้ว ก็ต้องเอาติดตัวไปด้วย ในขณะที่น้าของผมในตอนนี้ ถึงแม้ว่าสติ จะยังมีอยู่ แต่ร่างกาย กลับเริ่มมีอาการมึนๆ เหมือนจะหลับก็ไม่หลับ จะเมาก็ไม่เมา บรรยากาศเริ่มดูน่ากลัวขึ้น เมื่อผู้คน ค่อยๆเข้ามา รุมล้อมน้าของผม แล้วยืนมอง ค่อยๆเข้ามากันเรื่อยๆ มือของลุง ก็ยังกดที่หลังของน้าผมอยู่ เอ็งยังมีโอกาส เอ็งโชคดี ถ้าทำดีได้ ก็รีบทำนะ ซึ่งก็เป็นประโยคสุดท้าย ที่น้าของผมได้ยิน ก่อนที่จะวูบ และหมดสติลงไป พอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกที ก็มีผู้คน มายืนล้อมร่างของน้าผมเต็มไปหมด ทั้งตำรวจ ทั้งผู้ใหญ่บ้าน รวมไปถึงป้าแก่ๆคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนเดียวกันกับที่โบกรถน้าของผมนั่นเอง พอตื่นขึ้นมาก็ยังงงๆ สถานที่ที่น้าของผมนอนอยู่ ก็เป็นขอบกระถางปูน ทั่วบริเวณเต็มไปด้วยโกศที่เก็บอัฐิ เหมือนเป็นบริเวณวัดหรือป่าช้า ตำรวจก็ถามว่า เข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไง ทำไมถึงมานอนอยู่ตรงนี้ แต่น้าของผม ก็ยังคงมีอาการสลึมสลือ เลยยังตอบอะไรไม่ได้ ส่วนป้านั้น แกก็บอกว่า เมื่อคืน เห็นมีคนขับแท็กซี่เข้ามา พอมองไปในรถไม่เห็นมีผู้โดยสาร ก็เลยตั้งใจจะโบกเพื่อขอติดรถไปด้วย พอเห็นรถเลี้ยวไปตรงทางเปลี่ยว ก็เลยคิดว่า คงจะมาทำอะไรไม่ดี จึงรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเลยแจ้งตำรวจ และมาเจอน้าของผมนอนหมดสติ อยู่ตรงนี้ หลังจากนั้น ก็ได้นำตัวน้าของผม ไปที่โรงพักเพื่อสอบสวนต่อว่าขโมยรถมาหรือเปล่า พร้อมกับตรวจสารเสพติด จนน้าของผม ต้องโทรให้ทางอู่ยืนยันให้ และได้คิดย้อนถึงเหตุการณ์เมื่อคืน เพราะว่าขณะที่ตื่นขึ้นมาในตอนนั้น แกจำอะไรไม่ได้เลย มาจำความได้อีกที ก็ตอนมาถึงโรงพักแล้ว และได้บอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่า เมื่อคืน ได้มาส่งลุงคนหนึ่ง แล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ส่วนป้าคนที่แจ้งก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ ฉันเห็นเธอ ขับรถมาคนเดียว ฉันถึงโบก แล้วเธอก็ทำท่าลุกลี้ลุกลน ไม่ยอมจอด แล้วเหมือนจะขับหนีไป สรุปน้าของผมโดนผีหลอก แล้วหมดสติ ตื่นขึ้นมาอีกที ก็คือพื้นที่ของวัดบริเวณป่าช้า วิบากกรรมก็คือผลของการกระทำ โดยมากจะคิดว่าวิบากกรรมมักจะเกิดจากชาติที่แล้ว ทำกรรมไว้ผลจึงมาบังเกิดในชาตินี้ และต้องชดใช้ แต่ศาสนาพุทธเราไม่ได้เน้นเรื่องวิบากกรรมจากชาติที่แล้วมากนัก เพราะเราไม่สามารถทำอะไรได้มาก แต่เน้นชาติปัจจุบันมากกว่า ทำบุญ รักษาศีลเป็นสิ่งที่เรา ต้องให้ความสำคัญมากกว่า ฟังไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ขอบคุณเรื่องเล่าจาก คุณบุ้ง